กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม หลังจากที่ หยุดไม่ได้หยุด <laughs> อะไรดีนะครับผมในที่สุดก็ได้ ขาตั้งกล้องมานะครับพอได้ขาตั้งกล้องมามันก็จอก็จะนิ่งๆนะฮะแต่ FC บอกถ้าเป็นขาแบบขาตั้งกล้องภาพกับไม่ค่อย ชัดใสเท่าไหร่นะก็ลองดูกันนะครับวันนี้จะชัดไหมนะครับ FC นะเพราะว่า การห่างของขาตั้งกล้องกับอันนี้มันห่างกันนะครับผมนะ วันนี้มีใหม่ปนเก่านะครับ FC มีใหม่ปนเก่าเอามาหมุนเวียนกันบ้างนะครับผมของใหม่ก็มี1 2 3 รายการนะนอกนั้นก็เป็นของที่เคยลงนะก็ถือว่ายังไม่เก่าหรอกนะครับ FC นะ ไปดูรายการแรกกันเลยเขี้ยวนะ นี่ฮะ เขี้ยวเขาบอกเจ้าของว่าเป็นเขี้ยวเสือแกะนะครับผมแล้วก็มีจานด้วยบอกว่าเป็นหลวงพ่อปานหลวงพ่อปานเนี่ยผมมีทั้ง เขี้ยวเสือใหญ่เขี้ยวเสือไฟนะเขี้ยวเสือไฟเมื่อคืนก็ยังอยู่นะครับ FC ยังมาต่อกันไม่ดูนะถามกันเยอะนะถามกันเยอะมากมายเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นเขี้ยวใหญ่นะ เขี้ยวเสือเขี้ยวใหญ่อันนี้ผมซื้อมาจากงานพิษณุโลก ที่ผ่านมานะครับผม นะ ก็ถือว่าเห็นเก่าธรรมชาติดีนะแล้วมีรอยจานด้วยนะรอยจานก็จางๆแล้วนะมองแทบไม่ค่อยเห็นแล้วเนี่ยรอยจานเนี่ย รอยจานนะแทบไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ นี่นะครับเนี่ย เก่าธรรมชาตินะเนี่ย นะ ซื้อมาก็แพงพอสมควรเลยนะครับ FC นะ เนี่ยมาต่อกันไม่โดนหลายท่านเลยนะครับผมก็เสียดายนะขายถูกๆไปก็เนาะ เอาเป็นว่าวันนี้เปิด 8,000 แล้วกันนะครับ FC นะ สำหรับ เขี้ยวแกะรูปเสือ นี่นะครับผมเขี้ยวนี่ชัดเขี้ยวชัดเจน นะเขาบอกว่าเป็นเขี้ยวเสือนะนี่ผมดูไม่เป็นหรอกว่าเขี้ยวเสือเขี้ยวอะไรแต่ความเก่าเนี่ยเก่าอยู่แล้วนะธรรมชาตินะไอ้แบบ อะไรที่แบบงานฝีมือตามสนามตามอะไรเห็นมาเยอะนะแต่ไม่ใช่แบบนี้นะ อันนี้ดูเขาจะเบี้ยวๆนะเขาจะไม่ตรงนะแล้วดูรอยลานล่องเลือดอะไรต่างๆเนี่ยดูแบบนะ ดูธรรมชาตินะครับ FC นะ ธรรมชาติเก่าธรรมชาติเนี่ยดูตรงเนี้ยนะ เนี่ย 8,000 บาทนะครับ FC นะ ดูชอบซื้อใช้จ่ายจบเลยราคานี้นะครับ FC นะฮะ ถัดมาก็เป็นตะกรุดสาริกาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผม รักแดงแป๊ดนะ บอกได้เลยว่าต้องดู ดอกจริงนะได้ส่องดอกจริงๆเท่านั้นตัวจริงสิ่งจริงนั้นถึงจะแบบ แหมถึงจะ เรียกว่า ซาบซึ้งในรถพัดถัก <laughs> ไม่ใช่ ซาบซึ้งในความเก่าของตะกรุดดอกนี้นะความคลาสสิกของตะกรุดดอกนี้ นะฮะนี่ นะรักแดงนะลายเกลียวลายกระบองรักแดงนะดูดิฮะดูดิความเก่าดูความคลาสสิกเนี่ย รักกร้าวรานนะหลุดล่อนนิดๆนะ รักแดงชัดเจนนะ เนี่ยนะฮะ ไม่ใช่ง่ายๆนะของอย่างนี้นะครับผม เนี่ย ตะกรุดสาริกานะครับ เนื้อตะกั่วนะ จุดคลาสสิกเนี่ยมี ขี้ มดจดยุงนะยักษ์ใหญ่มีอะไรอยู่ในนี้เลยนะเขาเก่าเก็บนะ เนี่ย รักแดงเนี่ยแดงแป๊ดนะ ดำเหลือบแดงอยู่ข้างในนะเนี่ย เอาเท่าไหร่ดีนะเอา 8,000 เหมือนกันนะครับ FC ดูชอบซื้อใช้ใจจบนะอยู่ในมือเซียนก็คงจะต้องว่ากัน หลักหมื่นไปปลายถึงแสนแล้วมั้งดูแล้วนะอย่างเงี้ยนะ ไปลงทุนแบบเลี่ยมทองหน่อยอะไรหน่อยนะ ครับผม ถัดมาก็เป็นนี่พระสังกัจจายหลวงพ่อเงินกรุวัดขวางนะเนื้อเขียวปัดนะ แท้ดูง่ายๆสบายตานะเนี่ย ซีก็ถามมาเยอะนะแต่ว่าแหมนะ ดูความแท้ดูง่ายดูกระแสโลหะดูอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ ครบสูตรตามตำรานะฮะครบสูตรตามตำราเลยนะฮะ พระของใช้มาก่อนนะดูสนิมนะเนี่ย นะฮะ เนี่ย น่ารักน่าใช้นะครับ FC พระแท้ดูง่ายๆสบายตาไม่ใช่ว่าหากันง่ายๆนะ ถามกันเยอะต่อกันแยะนะแต่ยังไม่โดนกันนะเนี่ย โค้ดเรียกว่าณคอตรงเนี่ยฮะปกติเนี่ยทั่วไปนะจะแบบจะไป slope จะโค้งๆอีตรงข้อต่อตรงนี้นะแต่นี้ก็คอจึ๊กจึ๊กเนี่ยนะคอตรงหายากนะคนนะคอตรงเนี่ยเขาก็จะมี2ตัวนะฮะเนี่ย องค์นี้เอาไปขออนุญาตเปิดที่ 6,000 บาทนะครับผม 6,000 บาทต่อรองกันได้ทุกราคา นะต่อรองกันได้ทุกราคาอยู่ที่ว่าจะโดนไม่โดนกันนะครับ FC นะฮะมีราคาในใจก็ต่อกันมาได้เลยนะครับ สวนกันมาได้เลยนะครับ นะ ถัดมานะครับ สมเด็จวัดเกตนะ 1 2 3 4 5 6 7 7 ชั้นนะ7 ชั้นนะครับผมก็เรียกว่าเป็นพิมพ์ A เลยนะ เนื้อหาหนึกนุ่ม รสสัมผัสจับมือนี่มือจับนี่แบบนะ นี่ฮะ อันนี้ได้มาจาก ลำปางนะดอกองค์นี้นะ คมชัดมากนะคมชัดลึกนะดูปลาย ฐานแต่ละเส้นนี่แหมนะ เนี่ย วัดเกต7ชั้นนิยม A นะเขาว่ากันอย่างนั้นนะเนี่ย นี่ฮะ สุดยอดของความ น่ารัก เข้มขลัง นะ นี่ ให้ดูกันแบบนั่นเลยนะ เนื้อนุ่มมากนะสัมผัสนี่คือแบบนุ่มมือนะ ไม่สากแล้วดูไม่กระด้างนะ ไม่กระด้างนะ องค์นี้ก็ขออนุญาตเปิดที่ราคาเดิมนะ เปิดไว้เท่าไหร่10,000 บาทนะครับผม ยังยืนที่ 10,000 บาทนะมีราคาในใจก็ต่อกันได้นะครับผมแต่ก็มาต่อกันหลายท่านแต่ก็ยังไม่รู้ราคากันนะครับผมองค์นี้นะครับ ชอบมากชอบมากกว่าหลายๆองค์นะฟอร์มพระองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับมาดู ซุ้มก่อซึ้งแร่มะขามงามจับใจเนื้อจัดจี๊ดจ๊าดนะครับได้มาจากตลาด พระกำแพงนะครับโอ้โหนี่ฮะ แผงชาวบ้านเลยนะชอบเห็นแล้วชอบมากนะคนไปถามกันหลายคนนะ มีผมไปโดนอยู่คนเดียวนะผมชอบเนี่ยพิมพ์เนี่ยแล้วเขามีความแปลกมันก็มีเนื้อเกินอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ย นะฮะแล้วเนื้อเขาจัดมา ซุ้มกอซึ้งแร่มะขามงามจับใจเลยนะ เนื้อเขาจัดมากนะ แบบเนี่ยต้องส่องอ่ะต้องดูองค์จริงอ่ะพระเนี่ยนะ เนี่ยเนื้อเขาจัดจ้านมากนะฮะจี๊ดเลยนะ แล้วนี่ฮะด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ FC นะฮะ เนี่ย เป็นรอย นูนแล้วก็มีรอยมือนะครับเนี่ย ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับอย่างนี้นะฮะ <coughs> ซุ้มก่อนะ ไม่ใช่เขาเรียกพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยนะในนี้เนี่ยเป็นพิมพ์กลางหรือเปล่านะครับ แต่คลาสสิกนะ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่ 6,000 บาทนะครับซุ้มก่อองค์นี้นะครับ 6,000 บาทนะครับ นะ ถัดมานะครับ หลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตา สี่ชายนะฮะโอ้โห สุดคลาสสิกอีกแล้วครับท่านนะเนื้อเขียวปัดสนิมขุมสนิมน้ำตาลตามซอกนะฮะ นี่นะฮะ นี่ เนื้อเขียวมากนะครับ FC นะฮะอันนี้ได้จากงานโรบินสันกำแพงเพชรนะฮะ นี่รอย พิมพ์ประกบนะ มีรอยเห็นชัดเจนนะ แต่งนะเหมือนกับแต่งนะแต่งไปจนเกิดรอยเหมือนรอยปาดเนี่ย เหมือนรอยปาดนะ นี่เห็นเส้นแบ่งชัดเจนเลยนะครับเนี่ย พิมพ์ประกบนะ หุ่นเทียนหน้าหลัง มาประกบกันนะแล้วก็แต่งนะเนี่ย นี่นะแล้วดูใต้ฐานนะ FC ปึ้งนะนี่นะนี่มีดีที่ฐานเลย นะจุดจ่ายตังล้านเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ใต้ฐานเลยเนี่ยดูเนี่ย เหมือนดูหนังสือเลยนะอันนี้นะเหมือนดูหนังสือเลยนะครับ เนี่ย ก้นธรรมชาติแบบนี้เลยนะ เนี่ย องค์นี้ขออนุญาตเปิดที่ เท่าไหร่ดี 7,000 บาทแล้วกันนะพิมพ์ขี้ตาสีชายองค์นี้นะ 7,000 บาทนะครับผม ถัดมานะครับ องค์สุดท้ายแล้วนะสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังโอ้โหนี่ชอบมากนะ ผมไป ลุ้นนะ ถามอยู่ตั้งนานเลยนะ กว่าแกจะเปิดราคาแล้วก็แบ่งมานะ เนี่ยนะ เนี่ย สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะฮะ เนื้อแบบ นะ ผมดูเนื้อเนี่ยดูดิ FC เนื้อนะมวลสารเขาเยอะโน่นนี่มีจุดเขียวแดงๆแล้วเนื้อแบบ เน่าอ่ะนะครับ FC เนื้อเขาเหมือนแบบพระที่เซียนใหญ่โชว์อ่ะเนี่ยดูเนี่ยเรื่องพิมพ์เรื่องอะไรผมไม่ค่อยถนัดนะแต่เรื่องเนื้อเนี่ยผมเปรียบเทียบนะสีสันนะ เนี่ย นะ ชอบมากเป็นพระที่สภาพใช้ นะ เนี่ยแต่พระลึกมากนะขนาดพระสภาพใช้นะ พระลึกมากซอกเอ้ยอะไรเอ้ย นะครับเนี่ยฐานเถินอะไรต่างๆลึกมาก นะซอกลึกนะลึกนะเนี่ย เกศทะลุซุ้มเลย นะเนี่ย เนื้อปึ๊กมากนะครับ FC นะอันนี้เอาไว้ไฮไลท์สุดท้ายเลยนะ เนื้อแบบ เก่าเน่าเลยนะครับเนี่ย นะฮะ สุดๆเลยนะ องค์นี้ขออนุญาตเปิดที่ 10,000 บาทดูชอบซื้อใช้จ่ายจบเลยนะครับเปิดราคาที่ 10,000 บาทนะครับ สนใจ รักจริงหวังแต่งนะ ทักมาขอกันได้ <laughs> ทักมาขอราคากันได้นะส่วนกันได้นะราคานั้นเท่าไหร่นะแต่องค์นี้ยอมรับเลยว่าชอบมากเลยนะครับผมพระสภาพใช้ศึกด้วยนะครับเนี่ยด้านหน้าเนี่ย นะ โอเคนะฮะประมาณนี้นะครับ FC นะวันนี้ก็มีมา รีวิวให้ FC ได้ชมก็7รายการนะฮะ7รายการก็เรียกว่าที่เด็ดทั้งนั้นเลยนะฮะ มีทั้งเบญจภาคีมีทั้ง หลวงพ่อเงิน นะฮะ ก็ครับวันนี้ก็นิ่งหน่อยแต่ภาพอาจจะไม่ชัดเหมือนตอนใช้มือถ่ายหรือเปล่าเพราะไม่อยากมันต้องขยายไง นะฮะมันต้องขยาย ซูมไปมันก็อาจจะภาพอาจจะแตกได้นะครับ FC ต้องขออภัยนะฮะปกติก็ทำแบบนี้แต่ว่า FC ชอบก็องค์ไหนอยากขอรูปเพิ่มทักมาได้เลยนะฮะยินดีส่งให้นะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับหรือ add ไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะหรือ add ไลน์ที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิปหรือ add ไลน์ที่สแกน QR Code หน้าปกคลิปหลังคลิปได้เลยนะครับผม โชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ